เจริญพรทุกท่าน วันนี้วันที่ 28 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 แล้ว แม่วันคืนผ่านไปผ่านไป ชีวิตของเราก็เหมือนกับสายน้ำไหล น้ำมันก็ไหลลงไป ไหลลงไป ยังไม่เคยเห็นสายน้ำไหลย้อนกลับคืนมา มันไหลไปทิศไหนมันก็ไหลไปทิศนั้น เหมือนกับชีวิตเราเนี่ย พอเกิดปั๊บก็จะเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆๆๆแล้วก็แก่ชราจากแก่ชราก็ ไปเรื่อยๆไม่ย้อนกลับมาเป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวอีก ยกเว้นไปเกิดใหม่ แต่การเกิดใหม่นี่ มันอยู่ที่คุณภาพจิตของแต่ละท่าน ที่ได้สั่งสมความดีเอาไว้ ใครสั่งสมความดีไว้มาก บุญกุศลนั้น ก็จะเป็นอริยทรัพย์ให้แก่เขาข้ามภพข้ามชาติ ดังเรื่องในพระไตรปิฎกก็มีสามเณรอยู่ประมาณหลายรูป บรรลุเป็นพระอรหันต์แค่7 ขวบ อายุ7 ขวบ เราย้อนดูตัวเราสิ7 ขวบเรามีศักยภาพขนาดไหน7 ขวบนะย้อนไปดู ว่าเรามีคุณภาพ ของอริยทรัพย์ขนาดไหนสติปัญญาของเราขนาดไหน กว่าจะเขียนกอไก่ได้แต่ละตัวเนี่ยมันยากเหลือเกิน กว่าจะรู้เรียงสา คุณพ่อคุณแม่ต้องพร่ำสอนตักเตือน แนะนำ เรียกว่าเหน็ดเหนื่อยกันมาทั้งสองท่าน ในสมัยพุทธกาลสามเณรบรรลุเป็นพระอรหันต์เนี่ยมีหลายรูป นั่นหมายความว่าอริยทรัพย์ที่สามเณร ในสมัยอดีตกาลนั้นสร้างสมเอาไว้มีมากเหลือเกิน แค่โกนผม 3-4 ครั้งก็บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว อาตมาได้โกนจนหัวล้านแล้วเนี่ย คุณธรรมยังไม่เกิดขึ้นขนาดนั้นเลย โกนทุกวันทุกเดือนเดือนละครั้งเดือนละครั้งเนี่ยหัวล้านแล้วโยมเอ้ยผมก็ลดน้อยลงไปลดน้อยลงไป ยังไม่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เลยแค่หันซ้ายหันขวานี่ยังผิดเลยบางครั้ง นี่บุญกุศลสั่งสมไว้ ไม่มากพอ จึงได้มาพาท่านทั้งหลายนำสวดมนต์นำปฏิบัติธรรมอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้น หลักฐานต่างๆนี่บ่งบอกว่า คนเราสั่งสมบุญไว้มากน้อยต่างกัน จึงแบ่งคนให้ไม่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตา ความอุดมสมบูรณ์ความร่ำรวย หรือว่าสติปัญญาก็แตกต่างกันทั้งนั้น มิฉะนั้นก็ไม่มีคนจน มิฉะนั้นก็ไม่มีคนขี้เหร่ ไม่มีคนพิกลพิการแขนขาหูตา แล้วก็ไม่มีคนที่ โง่เขลาเบาปัญญา แล้วคนพวกนั้น ถามว่าเขาจะเกิดมาขี้เหร่หรือ ถามว่าเขาอยากจะเกิดมาเป็นคนจนหรือ ถามว่าเขาอยากจะเกิดมาเป็นคนโง่หรือ ไม่มีใครอยากจะเกิดมาเป็นเช่นนั้น แต่เพราะบุญกุศลที่เขาสั่งสมไว้ มากน้อยต่างกัน บางคนก็หลงตัวเองลืมตัวเอง ก็เลยพลาดพลั้งไปทำในสิ่งที่ไม่ดี ก็เลยพาให้ตัวเองตกต่ำ ทั้งที่ได้เกิดมาดีแล้วดีทุกอย่าง แต่ว่าไปพลาดพลั้ง โดน ใครนัก ชักนำหรือว่า คิดอยากจะรวยทางลัดคิดว่าอยากจะ มีความอุดมสมบูรณ์ทำอย่างไรก็ได้ มันก็เลยเกิดผิดพลาดในชีวิต นำความเสียหายมาแก่ตัวเอง อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งน่าคิดมากๆเลย เพราะฉะนั้นบุญกุศลที่เราสั่งสมไว้ เราเห็นในปัจจุบันนี้แล้วคือเราเกิดมาอย่างไร เราก็รู้ตัวเองว่าเราเกิดมาอย่างไร หน้าตาของเราหล่อสวยขนาดไหนเราพิกลพิการขนาดไหน และความเป็นอยู่ของเราเป็นอย่างไรปัจจุบันนี้และสติปัญญาของเราดีขนาดไหน เมื่อเรารู้เราก็สามารถพัฒนาได้ในขณะนี้ ที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ย เราสามารถพัฒนาได้ใครยังไม่รู้ ก็มารู้เสียว่าวัดเทพจริยาจารย์จัดสวดมนต์ เป็นการสวดมนต์บูชาพระคุณบิดามารดาของเรานี่แหละเรียกว่ามันจะคืนสู่ ดินน้ำลมไฟแต่จิตใจเนี่ยหรือว่าใจเนี่ยจะต้องเดินทางต่อไปการเดินทางไปของจิตหรือว่าของใจเนี่ย มันจะต้องมีบุญกับบาปเท่านั้นไปได้ บุญก็เกาะจิตบาปก็เกาะจิต ทีนี้จิตเมื่อได้รับคุณภาพดีมันก็ไปสู่ภพภูมิที่ดีถ้าคุณภาพจิตไม่ดีก็ไปสู่ภพภูมิที่แย่ เพราะฉะนั้นต่อแต่นี้ไปก็ขอเชิญทุกท่าน ได้ ร่วมกันสวดมนต์กับคณะสงฆ์วัดเทพจริยาจารย์ผู้ที่จะนำสวดในวันนี้คือท่านพระอาจารย์โกศินทร์ปัญญาวุฒิโกซึ่งอยู่เบื้องหลังในการถ่ายทำ หรือว่า ออนไลน์ทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook แล้วก็ทาง Zoom ท่านก็มีท่าน รังสีมันติสวโร ท่าน อานันต์อนันตคุโนและท่านอาม แล้วก็มีโยมสองคนช่วยนอกนั้นก็ช่วยกัน อันนี้หลักๆมีประมาณนี้ก็ขอเชิญท่านทั้งหลายได้มาร่วมกันสวดมนต์นะผู้ที่นำสวดในวันนี้ก็คือพระอาจารย์โกศินทร์ปัญญาวุฒิโกขอนิมนต์ครับ โอ้ยปลื้มใจเหลือเกิน เบิกบานใจเหลือเกินสุขใจเหลือเกินท่านทั้งหลาย ชีวิตคนเราก็ไม่มีอะไรมากมาย เกิดมาทั้งที ได้ทำความดีให้แก่ผู้มีพระคุณนั้นถือว่า เราเกิดมาสร้างบารมี ผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ ผู้เป็นครูบาอาจารย์ คงปลื้มใจคงเบิกบานใจคงสุขใจ ได้เห็นลูกๆทั้งหลายได้สวดมนต์ได้นั่งสมาธิแผ่เมตตาให้แก่ท่าน นั่นคือความภาคภูมิใจ ของพ่อแม่ ท่านมีชีวิตอยู่ท่านก็จะ ได้น้ำทิพย์ ไปชโลมจิตของท่านโอ้นึกถึงทีไรเนี่ย ปลื้มใจโอ้ลูกคนนั้นก็สวดมนต์ให้ลูกคนนี้ก็สวดมนต์ให้ลูกคนนั้นก็นั่งสมาธิให้แผ่เมตตาให้พ่อให้แม่ทุกวัน ท่านทราบแล้วท่านก็จะโอ้โห ปลื้มใจเบิกบานใจตลอด แต่ถ้าท่านล่วงลับไปแล้วเราก็อุทิศบุญกุศลไปให้ อันนั้นก็เป็นอีกประเภทหนึ่ง ซึ่งลูกสามารถทำตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ของเราได้ วันนี้มาพูดถึงเรื่องมงคลข้อที่ 11 ที่เรียกว่า มงคล 38 นี่คือหลักการดำเนินชีวิตที่ดีที่สุด ข้อที่ 11 เรื่องมาตาปิตุอุปัฏฐานังเอตัมมังคลมุตตมัง การบำรุงบิดามารดา เป็นการดำเนินชีวิตที่ดีที่สุด มันดีอย่างไร ก็ดีตรงที่ว่า บิดามารดาของเรานี่ ท่านมีพระคุณมากมายพระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงลูกว่าลูกนี่มีสามประเภท ลูกมีสามประเภทก็ประเภทที่หนึ่ง เป็นผู้มีบุญญาบารมีมาก คือ เกิดมาแล้ว มีชื่อเสียงโด่งดังมี เกียรติยศเกิดมาแล้วเป็นที่รู้จักของประชาชนทั้งหลาย เราก็เห็นว่าลูกๆทำชื่อเสียงเกียรติยศให้แก่คุณพ่อคุณแม่ก็มากมาย แต่ หลายคนไม่รู้จักว่าบิดามารดาของคนนั้นคือใคร แต่เรารู้จักแต่ว่าลูกคนนี้ มีชื่อเสียงโด่งดังมากแล้วเขาก็ย้อนไปดูว่าพ่อแม่คือใคร แม่ทำไมเลี้ยงลูกได้ดีจัง เกิดมาแล้วพ่อแม่มีความสุขใจมากๆทำให้พ่อแม่นี้มีความสุขใจเบิกบานใจแล้วก็ทำชื่อเสียงเกียรติยศให้แก่คุณพ่อคุณแม่ด้วย ประเภทที่สองคือ บุตรผู้มีบุญบารมีเสมอคุณพ่อคุณแม่อันนี้ก็ไม่ทำให้พ่อแม่เสียใจไม่ทำให้คุณแม่ผิดหวัง ก็ดำเนินชีวิตไปตามปกติ ก็อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ช่วยเหลือการงานทำหน้าที่ของลูกให้ดีที่สุด อันนี้ก็เป็นบุตรประเภทที่สอง บุตรประเภทที่สามนี่ เป็นผู้มีบุญบารมีน้อยกว่าพ่อแม่ เกิดมาพิการ เกิดมาแล้วไม่สมประกอบ หนำซ้ำเกิดมาโง่ ไอ้คนที่เกิดมาโง่นี่พ่อแม่หนักใจมาก เพราะว่าสอนอะไรก็ไม่เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่แนะนำอย่างไรแนะนำให้ทำดีเขาก็ไม่ทำ เถียงคุณพ่อคุณแม่อันนี้พ่อแม่เศร้าใจเสียใจ เรียกว่าคุณธรรมของลูกนี่น้อยกว่าพ่อแม่ จึงเป็นการยากที่จะแนะนำลูกให้ดีได้เพราะว่าลูกเกิดมาโง่ เกิดมาโง่นี่ทำให้คุณแม่เสียใจทุกข์ใจสอนยังไงก็ไม่รู้ไม่จำสักทีเถียงพ่อแม่ด่าพ่อแม่อันนี้คือลูกมีคุณธรรมต่ำกว่าพ่อแม่จะเป็นลักษณะนี้ ส่วนลูกคนที่พิการเนี่ย ก็ยังดีเพราะว่าไม่โง่ เกิดมาพิการแขนขาหูตา แต่ก็รักคุณพ่อคุณแม่ไม่ค่อยเถียงพ่อแม่เท่าไหร่ อันนี้ก็ถือว่าเป็นลูกประเภทที่สาม เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าได้ตรัสในสิงคาลสูตรว่า ดูก่อน คฤหบดีบุตร บิดามารดาเป็นทิศเบื้องหน้า บุตรพึงบำรุง ด้วยความเคารพบูชา คือบำรุงบิดามารดาด้วยความเคารพบูชาหนึ่ง เลี้ยงท่านตอบ คือเลี้ยงดูท่าน ด้วยความสามารถด้วยความพอใจด้วยความเคารพ ว่าท่านคือพ่อคือแม่ รักท่านกอดท่าน และก็ ข้อที่สองช่วยทำธุระหน้าที่ช่วยเหลือการงานของท่านแบ่งเบาภาระ ท่านมีหน้าที่มากมาย ในการหาเงินหาทองหาสิ่งของมาให้เรา เราก็ตอบแทนท่านช่วยเหลือการงานท่าน มีงานอะไรที่คุณพ่อคุณแม่ทำมากมายเราสามารถคุณพ่อคะคุณแม่คะคุณพ่อครับคุณแม่ครับ ผมช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่อะไรได้บ้าง ไปหาท่านแล้วก็ไปบอกท่านผมช่วยคุณพ่อได้อย่างไรผมช่วยคุณแม่ได้อย่างไร คุณแม่ขาคุณพ่อขาก็ว่าไป จะให้หนูช่วยคุณพ่อคุณแม่อย่างไรโอ้ยมีงานเยอะแยะลูกโอ้ลูกไม่ต้องหรอกลูกแม่ทำได้ อันนี้แม่ก็กลัวลูกลำบากแต่นั่นแหละจะทำให้ลูกโง่ พ่อแม่ที่ดีต้องให้การงานแก่ลูก สั่งสอนลูก เพราะฉะนั้นลูกไปขอความ ให้พ่อแม่สอนพ่อแม่ก็ต้องสอนปกติก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ลูกเนี่ย ต้องช่วยเหลือการงานคุณพ่อคุณแม่อย่างเต็มที่ไม่เกี่ยงไม่งอน ข้อที่3ดำรงวงตระกูลท่านไว้ ตระกูลท่านรักษามาดีแล้วจะมาทำเสียชื่อเสียงเกียรติยศของคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ เราต้องรักษาตระกูลของท่าน เพราะฉะนั้น ข้อที่4ทำตัวเป็นทายาทที่ดี ก็คือประพฤติตัวให้เหมาะสมว่าหรือว่าให้ดียิ่งขึ้นก็ยิ่งดี เราทำตัวของเราจะเป็นภาระแก่คุณพ่อคุณแม่มากนัก บางคนทำเป็นภาระไปติดคุกไปติดตารางไปขายยาบ้ายาอีทำความทุกข์ใจมาสู่ท่าน ติดคุกติดตารางติดใจของคุณพ่อคุณแม่อีกพ่อแม่ก็เศร้าใจเสียใจไม่รู้จะช่วยลูกอย่างไรนั่นเป็นกรรมของลูกแต่พ่อแม่ก็ไม่ทิ้งลูก นี่คือคุณธรรมของพ่อแม่เราจะต้องไม่ ทำให้พ่อแม่เสียชื่อเสียงเพราะเราเพราะฉะนั้นรักษาวงตระกูลของท่าน ทำตัวเป็นทายาทที่ดี ข้อที่5เมื่อท่านล่วงลับไปแล้วเนี่ยทำบุญอุทิศไปให้ แน่นอนพ่อแม่ใช่ว่าจะอยู่กับเราตลอดไป แม้เราเองก็ใช่ว่าจะอยู่กับท่านตลอดไป ดังได้ ทราบข่าวว่าลูกตายก่อนพ่อแม่ก็เยอะแยะ แต่ในขณะเดียวกัน ตามหลักสัจธรรมแล้วพ่อแม่จะต้องละสังขารหรือว่าตายจากลูกไป เมื่อตายจากลูกไปแล้ว หน้าที่ของลูกก็คือ ต้องทำบุญอุทิศไปให้ดังที่เรามาสวดมนต์กับคณะสงฆ์เทพเจติยาจารย์นี่ คือการสวดมนต์ การนั่งสมาธิ การทำความดีทุกอย่างอุทิศบุญกุศลให้แก่คุณพ่อคุณแม่ของเราและพระสงฆ์วัดเทพจิตยาจารย์ก็น้อมระลึกถึงครูบาอาจารย์คือเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยัง จึงได้จัดทำกิจกรรม ทำดี101 วัน บูชาพระคุณแม่พ่อสานต่อปณิธานท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมหลวงพ่อวิริยังสิรินทโล นี่คือการแสดงออกถึงความเป็นลูกที่ดี เพราะฉะนั้นการกระทำอย่างนี้เป็นคุณสมบัติของลูก ดังเรื่อง ช้างที่เกิดมาแล้วก็มีความสวยงามมาก เรียกว่าช้างเผือก มีบริวารเป็นร้อยเป็นพัน ไปหาผักผลไม้มาแล้วแต่แม่ของท่านตาบอด ก็เลยบอกให้ลูกน้องเนี่ยนี่เอากล้วยไปเอาผักไปเอาผลไม้ต่างๆไปแทนหน่อย ฉันจะต้องไปหาผักผลไม้เพิ่มมาขึ้น ปรากฏว่าลูกน้องเห็นกล้วยดีเห็น ผลไม้ดียอดไม้ดีเอาไปกินหมดไม่ถึงแม่ของตัวเองสักที พอกลับมาหาอ้าวแม่ทำไมผอมจังก็แม่ไม่ได้ทานอาหารมาหลายวันแล้ว ลูกก็บอกว่าลูกนี่ส่งมากับลูกน้องช้างลูกน้องที่ช้างที่เป็นลูกน้องเนี่ยเอามาฝากแม่ แต่แม่ก็บอกว่าแม่ไม่ได้รับประทาน พระโพธิสัตว์ที่เสวยพระชาติเป็นพระยาช้างเนี่ยก็คิดว่าถ้าอย่างนั้นเราก็หลบหนีไปอยู่วัดเทพเจติยาจารย์กันดีไหมอ้าว ก็หลบหนีไปอยู่ข้างภูเขาแห่งหนึ่ง พอหลบหนีแล้วก็เอาแม่ไปอยู่ในถ้ำ เมื่ออยู่ในถ้ำ พญาช้างนี่ก็เลยไปหาผักผลไม้หาอาหารมาเลี้ยงแม่อย่างดีแม่ก็ ร่างกายอ้วนท้วนสมบูรณ์ขึ้นมา มีวันหนึ่งนายพลาน ออกมาล่าเนื้อล่าสัตว์ต่างๆปรากฏว่าเดินหลงทาง ร้องไห้เสียใจว่าออกจากป่าไม่ได้ทำยังไงก็ออกวนเวียนอยู่นั่นเนี่ย พญาช้างได้ยินเสียงมนุษย์ร้องไห้ก็เลยสงสารก็เข้าไปถาม ว่าทำไมมาร้องไห้อยู่นี่ เขาบอกว่าเขาหลงป่าไม่รู้ว่าจะไปทางไหนกลับบ้านไม่ถูก พระยาช้างก็เลยสงสารก็เลยให้ขึ้นขี่คอ แล้วนำไปส่งที่บ้าน นายพลานนี่ก็มีความคิดในใจโอ้โหพญาช้างนี่ทำไม ดีขนาดนี้ถ้าเราจับเอาไปถวายพระราชาคงจะได้รางวัลอย่างงาม คิดในใจ พอส่ง พญาช้างส่งถึงบ้านแล้วเขาก็กลับมาหาแม่ ต่อมาไม่นานปรากฏว่านายพลานคนนี้ก็ไปกราบทูลพวกอมาตย์ต่างๆให้ไปจับช้างว่ามีช้างเผือกตัวหนึ่งแสนรู้มาก ถ้าเอามาเป็นช้างทรงของพระราชาหรือว่ามาเป็นช้างรับใช้พระราชาแล้วมันจะดีมากๆเลย พวกอมาตย์พวกควานช้างก็ตื่นเต้นมันอยู่ที่ไหนล่ะ น่าจะอยู่ที่วัดเทพเจติยาจารย์องค์ที่ถือไม้นะอ้าวไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ อยู่ที่ถ้ำแห่งหนึ่งเลี้ยงดูแม่ ก็เลยมาจับพญาช้างไป พญาช้างก็ไปพอไปแล้วพระราชาก็เอา อาหารอย่างดีมาให้ดีที่สุดแต่พญาช้างไม่รับประทานเลย ก็เลยมาถามว่าทำไมท่านไม่ทาน อาหารนี่เลิศรสแล้วแต่งมาให้อย่างดี พญาช้างบอกว่าคิดถึงแม่ แม่ตาบอดอยู่ที่ถ้ำ ถ้าฉันกิน แล้วแม่ของฉันไม่ได้กิน แม่จะทุกข์ทรมานขนาดไหน ฉันกินไม่ลงหรอกฉันคิดถึงแม่ ขอให้ฉันได้กลับไปหาแม่เถิด พระราชาได้ฟังเช่นนั้นแล้วก็โอ้โหพญาช้างนี่มีความกตัญญูขนาดนี้เหรือ ก็เลยสั่งอำมาตย์สั่งนายควานช้างปล่อยพญาช้างไปเถิด ปล่อยพญาช้างไป เขาจะได้ไปอยู่กับพ่อกับแม่ของเขา พระราชาก็เลยตรัสว่า นี่พญาช้างท่านกลับไปดูแลแม่ของท่านเถิด พญาช้างได้อิสระก็กลับมาหาแม่ เมื่อกลับมาหาแม่และแม่นอนสมอยู่ไม่ได้ทานอาหารมาหลายวัน พญาช้างก็ไปเอาน้ำมา ฉีดใส่แม่ แม่ตกใจอ้าว ฝนมาจากไหนนี่ พญาช้างก็บอกว่าลูกเองแม่อ้าว ลูกไปไหนมา ลูกไป เข้าเฝ้าพระราชานายควานช้างจับไป อ้าวทำไมมาได้ ลูกคิดถึงแม่ แม่ตาบอด ถ้าแม่ปราศจากลูกแล้วแม่จะอยู่อย่างไร พระราชาเห็นความเห็นใจของลูกก็เลยปล่อยลูกมา โอ้ยพระราชาทำไมดีแท้ขอให้พระองค์ทรงพระเจริญ ตั้งแต่บัดนั้นมา พญาช้างสารก็เลี้ยงดูแม่ด้วยความดี ปรนนิบัติรับใช้แม่ตาบอดจนกระทั่งแม่เสียชีวิต เมื่อเสียชีวิตแล้วก็รู้ว่าตัวเองนี่ เป็นหนี้บุญคุณของพระราชา ก็เลยเดินเข้าไปหาพระราชาบอกว่า ข้าพระพุทธเจ้ามาขอสมัครเป็น ช้างทรงของพระองค์ ขอให้พระองค์โปรดรับข้าพเจ้าด้วยเถิด พระราชาก็ปลื้มใจโอ้พระยาช้างนี่แสนรู้แสนประเสริฐจริงๆก็เลยให้รางวัลให้คนดูแลอย่างดี นี่คือความกตัญญู รู้จักบุญคุณ แม้เป็นสัตว์ ก็ยังมีความรู้ความเข้าใจว่าพ่อแม่เป็นผู้มีบุญคุณ แล้วเราเป็นคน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  ไม่รู้จักบุญคุณพ่อแม่มันก็เกินไป เพราะฉะนั้นเราสร้างจิตสำนึกของเราว่าพ่อแม่คือผู้ที่มีบุญคุณสูงสุด พระพุทธเจ้า จึงได้ตรัสว่า มาตาปิตุอุปัฏฐานัง การบำรุงบิดามารดาเป็นการดำเนินชีวิตที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย การที่เราได้บำรุงบิดามารดาดูแลพ่อแม่นั่นเป็นบุญของเราอย่างยิ่งก็ขออนุโมทนาสาธุ